สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูจุ๋มในบทเรียนออนไลน์เช่นเดิมค่ะ และในวันนี้อยู่กับครูจุ๋มในทักษะภาษาไทย กิจกรรมการออกเสียงพยัญชนะค่ะ เด็กๆทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว และในวันนี้เราก็จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันอีกหนึ่งตัวค่ะ แต่ว่า จะเป็นพยัญชนะตัวใด ครูจุ๋ม มีเพลงเกี่ยวกับพยัญชนะมาให้เด็กๆได้ทบทวน โดยการร้องเพลงกันค่ะ เพลงของครูจุ๋มชื่อว่า ฉันรักพยัญชนะไทยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรา ไปสนุกกับเพลงกันเลยค่ะ ไปค่ะเด็กๆ
เด็กไทยรักพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ตัวไงเราจำได้ขึ้นใจ กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายเอียเอีย สบายจำง่ายจัง คอคนคอละคังงองูจอจานสละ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 ลา สนุกจังสนุกจริง ชอชิงชอช้าซอโซชอเชอ เออเออเอิงเอย คำกลิ้ง ยอหญิงดอชดาตอปะตะทอทาน สนุกสนานเฮฮา ภาษาไทย ทอมุนโททอพุเทานอนดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหาร เด็กไทยชอบอ่านชอบอ่าน พยัญชนะไทย ทอทงนอหนูบอใบไม้ปอปลาลาลาลันลาบินไปมากับพอพึ่ง ฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอศาลาสอฤาษีสอเสือ อีกสี่ตัวที่เหลือคือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮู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 ก
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เพลง ฉันรักพยัญชนะไทย ครูจุ๋มเชื่อว่าเด็กๆจะต้องร้องตามกันได้ทุกคนเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ กิจกรรมของเราในวันนี้ก็คือการออกเสียงพยัญชนะหอหีบ พยัญชนะหอหีบออกเสียงว่า หอ หอ เด็กๆดูปากครูจุ๋มนะคะออกเสียงแบบนี้ค่ะ หอ หอ พร้อมหรือยังคะเด็กๆเรามาจัดรูปปากและฝึกออกเสียงกันค่ะ โดยให้เด็กๆทำปากแบบนี้ค่ะ แล้วออกเสียงว่าหอ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หอ เรามาฝึกออกเสียงกันนะคะ หอ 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 เก่งมากค่ะเด็กๆเอาละค่ะได้เวลาที่เด็กๆจะโชว์การออกเสียงทีละคนแล้วค่ะ ใครจะเป็นคนแรกเอ่ย โอ้โห มีเจ้าประจำค่ะน้องกันตานั่นเองค่ะ น้องกันตาค่ะดูปากครูจุ๋มนะคะแล้วออกเสียงว่า หอ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หอ สุดยอดค่ะ ต่อไปค่ะต่อไป ใครจะเป็นคนเก่งคนต่อไปนะ อุ๊ยครูจุ๋มเห็นแล้วค่ะน้องโมนาน้องมินนี่น้องเกรซพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วดูปากครูจุ๋มนะคะแล้วออกเสียงว่าหอ หอ ปรบมือให้ค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆอีกสักหนึ่งคนนะคะ ใครดีเอ่ยใครดีเอ่ย น้องโชกุนโชกุนครับ ออกเสียงตามครูจุ๋มนะคะดูปากครูจุ๋มด้วยนะคะ หอ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หอ สุดยอดค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆพยัญชนะหอหีบออกเสียงว่า หอ ปรบมือให้ทุกคนเลยค่ะ เด็กๆคะพยัญชนะหอหีบยังออกเสียงเป็นคำต่างๆได้อีกค่ะ เช่น หอ หัว หอ หัว หอ หู หอ หู หอ หาว หอ หาว หอ หิว หอ หิว หอ ห่าน หอ ห่าน หอ หง หอ หง หอ หาบ หอ หาบ หอ หิ้ว หอ หิ้ว เด็กๆค่ะ เราได้รู้จักคำต่างๆมากมายเลยค่ะ คราวนี้เราจะมาฝึกออกเสียงจากคำกันบ้างค่ะ พร้อมไหมคะเด็กๆ คนแรกเลยค่ะ น้องนาโน่ค่ะ น้องนาโน่ค่ะ น้องนาโน่ ออกเสียงคำว่า หอ หัว ดูปากครูจุ๋มนะคะ แล้วออกเสียงตามค่ะ หอ หัว เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป น้องมินนี่ น้องเกรซ คำว่า หอ หู ดูปากครูจุ๋มนะคะ หอ หู สุดยอดค่ะ ออกเสียงได้ชัดเจนเลยค่ะ คำต่อไปค่ะ คำต่อไป น้องสกายค่ะ น้องไบรท์ค่ะ คำว่า หอ หาว ดูปากนะคะ แล้วออกเสียงตามค่ะ หอ หาว เก่งมากค่ะ หู สุดยอดเลยค่ะ คิดว่าจะอายไม่กล้าออกเสียงตามครูจุ๋มซะแล้วอีก ต่อไปค่ะ ต่อไป น้องไมค์น้องมิ้นค่ะ คำว่า หอ หาบ ดูปากครูจุ๋มนะคะ หอ หาบ ถูกต้องค่ะ ออกเสียงได้ชัดเจนอีกแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ น้องวินเทอร์ น้องแพมมี่ค่ะ คำว่า หอ หง ดูปากครูจุ๋มนะคะ หอ หง เก่งมากค่ะ ออกเสียงได้ชัดเจนค่ะ คำต่อไปค่ะ น้องจ๊ะโอ น้องไลท์ค่ะ คำว่า หอ ห่าน หอ ห่าน สุดยอดค่ะ ออกเสียงได้ชัดเจนอีกแล้วค่ะ คำต่อไปค่ะ น้องสกาย น้องจินนี่ค่ะ คำว่า หอ หาบ หอ หาบ เก่งมากเลยค่ะ โอ้โห เก่งกันทุกคนเลยค่ะ คำต่อไปค่ะ คำว่า หอ หิ้ว หอ หิ้ว น้อง นาโน น้องกล้วยไม้ค่ะ โอ้โห ปรบมือให้ค่ะ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยค่ะ ออกเสียงคำต่างๆได้ชัดเจนค่ะ วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ การออกเสียงพยัญชนะหอหีบค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆ ฝึกออกเสียงจากคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะหอหีบ เช่นคำว่า หอ หัว หอ หู หอ หาบ หอ หิ้ว รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอขณะเด็กๆปฏิบัติกิจกรรมฝึกออกเสียงจากคำ แล้วส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ เวลาหมดอีกแล้วค่ะวันนี้ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ